สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการคู่หูนักลงทุนโดยบลป. Avenger Planner นะครับ ผมชื่อวิบนะครับเป็นนักวางแผนการเงิน หรือว่าที่นี่เราเรียกกันว่า Planner ครับ
ครับผมชื่ออ๋องนะครับก็ผมเป็น Investment Specialist นะครับของบลป. Avenger Planner ครับ
ครับรายการคู่หูนักลงทุนของเรานะครับก็จะหมุนเวียนมาพบกับทุกๆท่านเป็นประจำทุกเดือนนะครับโดยนำเอาสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องวางแผนการเงินเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้อ๋องนะครับช่วยเล่าให้พวกเราฟังนิดนึงว่าบลป. Avenger Planner เนี่ยคืออะไรและทำอะไรครับ
ครับก็ตัวบลปนะครับก็เป็นบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนนะครับก็เป็นบริษัทหลักทรัพย์ประเภทหนึ่งนะครับที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการลงทุนกับลูกค้า แต่ว่าแนวทางการทำงานของ Avenger Planner เรานะครับก็จะเป็นรูปแบบการวางแผนการเงินแบบองค์รวมนะครับที่ให้คำแนะนำเนี่ยหรือคำปรึกษาเกี่ยวกับการวางแผนการเงินส่วนบุคคลนะครับในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นการดูแลรับรายจ่ายหนี้สินนะครับความเสี่ยงภาษีส่วนบุคคล หรือมีการวางแผนการเกษียณด้วยครับพี่วิบครับ
อ๋อพูดถึงเรื่องเกษียณนี่เลยครับอ๋องเพราะว่าตอนนี้เนี่ยใน Planner ในทีมนะครับก็มักจะได้คำถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่อง RMF ครับซึ่งก็เป็นเครื่องมือในการวางแผนเกษียณว่า RMF เดิมที่ลงทุนอยู่เนี่ยมันสับเปลี่ยนได้ไหมถ้ามันทำได้มันมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
โอเคครับก็ในวิดีโอของเรานี้เลยนะครับก็จะมาคุยกันว่าจริงๆกองทุน RMF นะครับสามารถสับเปลี่ยนกองทุนได้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างแต่ก่อนไปผมขออนุญาตอธิบายตัวกองทุน RMF ให้ฟังอีกสักครั้งสั้นๆนะครับก็มาดูกันว่าตัวกองทุน RMF นะครับก็จะย่อมาจากตัว Retirement Mutual Fund นะครับก็เป็นกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพนะครับเป็นชื่อภาษาไทยเนี่ยหลักๆก็ตั้งใจเนี่ย เปิดขึ้นมาเพื่อให้คนเนี่ยลงทุนหรือเก็บเงินนะครับเพื่อเอาไปใช้สำหรับในวัยเกษียณเพราะว่ากองนี้จะต้องถือยาวนะครับแล้วก็ขายได้ครั้งคือตอนอายุ 55 ปีนะครับแล้วก็มีเงื่อนไขว่าต้องลงทุนอย่างน้อยเนี่ยนะครับไม่ต่ำกว่า 5 ปีแล้วก็การลงทุนความต่อเนื่องนะครับต้องเขาเรียกว่าไม่หยุดลงทุนเนี่ยมากกว่า 1 ปีนะครับก็จริงๆคำแนะนำเนี่ยถ้าเกิดลงทุนแล้วก็ลงทุนเนี่ยต่อเนื่องทุกปีนะครับจะได้ไม่สับสนนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างกองทุน RMF เนี่ยก็จะมีให้สามารถเลือกลงทุนได้หลายสินทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกองทุนตลาดเงินนะครับกองทุนตราสารหนี้อสังหาหรือหุ้นเนี่ยก็มีให้เลือกลงทุนได้หลายสินทรัพย์มันก็เลยเป็นที่มาว่านะครับถ้ามันมีหลายสินทรัพย์ขนาดนี้เราก็สามารถสับเปลี่ยนนะครับกองทุน RMF เนี่ยไปมาระหว่างกันได้นะครับ
อืม
บางท่านอาจจะเข้าใจว่าซื้อแล้วต้องทิ้งยาวนะครับความจริงไม่ใช่นะคือเราต้องถือในกองทุน RMF เนี่ยแหละแต่เราสามารถสับเปลี่ยนระหว่าง RMF ด้วยกันได้ครับ
อ๋องั้นตอบก่อนเลยถ้าถามว่าสับเปลี่ยนได้ไหมระหว่าง RMF สับเปลี่ยนได้
ใช่ครับ
อืมโอเค
นะครับทีนี้ผมก็จะพามาดูตัวอย่างว่าเราเนี่ยสามารถสับเปลี่ยนระหว่างกันยังไงได้บ้างเช่นสมมติผมมีเป็นกองทุน A นะครับขีด RMF นะครับผมสามารถสับเปลี่ยนเนี่ยเงินลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นจำนวนหน่วยทั้งหมดหรืออาจจะเป็นบางหน่วยก็ได้นะครับไปเนี่ยกองทุน B RMF ทั้งหมดได้เลยนะครับซึ่งถามว่าทำไมเราถึงต้องสับเปลี่ยนนะครับก็ผมให้ดูเป็นเหตุผลตัวอย่างนะครับก็บางทีเนี่ยกองทุนที่เราถืออยู่นะครับมันอาจจะ performance drop ลงไปก็ได้นะครับหรือบางทีนะครับมันอาจจะเป็นว่าสมมติเดิมผมมีกองทุนหุ้นไทย RMF เยอะมากนะครับแล้วเนี่ยผมเห็นโอกาสนะครับที่สามารถกระจายไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศได้ผมอาจจะสับเปลี่ยนกองทุนเนี่ยหุ้นไทย RMF เนี่ยครับไปเป็นหุ้นต่างประเทศที่เป็น RMF ก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อ
อืม
ให้ตัวพอร์ตเนี่ยมันมีการกระจายการลงทุนแล้วก็การกระจายความเสี่ยงมากยิ่งขึ้นนะครับหรือนะครับอาจจะเป็นเกี่ยวเรื่องการปรับเปลี่ยนแผนการลงทุนก็ได้นะครับหรือบางทีอาจจะเป็นเกี่ยวเรื่องการรับความเสี่ยงบางทีเนี่ยผมอาจจะมีหุ้นเยอะนะครับก่อนหน้าแต่พอมาดูหลายๆอย่างปัจจัยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้ความเสี่ยงพอร์ตมันน้อยลงผมก็อาจจะสับเปลี่ยนจากหุ้นนะครับที่เป็น RMF นี่แหละนะครับอาจจะมาเป็นในพวกกลุ่มตราสารหนี้ก็ได้นะครับเพื่อให้ความเสี่ยงพอร์ตเนี่ยหรือการลงทุนมันลดลงครับพี่ปิ๊บครับ
อืม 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 แต่ตราสารหนี้ที่จะย้ายมาก็ต้องเป็นตราสารหนี้ที่เป็น RMF เหมือนกันใช่ไหมครับอ่าโอเค
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับที่เราจะคุยทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นการสับเปลี่ยนระหว่างกองทุน RMF ด้วยกันนะครับยกตัวอย่างเลยนะครับเนี่ยผมให้ดูในหน้านี้นะครับถ้าเกิดเรามีเป็นหุ้นนะครับเราสามารถสับเปลี่ยนเนี่ยระหว่างหุ้นด้วยกันเองก็ได้นะครับหรือจากตราสารหนี้เป็นตราสารหนี้ด้วยกันก็ได้คือระหว่างสินทรัพย์เดียวกันเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับสมมุติเช่นผมลงทุนกองทุนตราสารหนี้ RMF เนี่ยกองนี้อยู่นะครับรู้สึก performance มันเริ่ม drop ผมสามารถสับเปลี่ยนนะครับไปเป็นกองทุนตราสารหนี้อีกบลจ.หนึ่งก็ได้นะครับที่เขาอาจจะมีความการลงทุนที่น่าสนใจมากกว่าผลการดำเนินงานทำได้ดีกว่านะครับหรือจริงๆสับเปลี่ยนข้ามสินทรัพย์ก็ได้อย่างที่ผมแจ้งนะครับเราอาจจะเปลี่ยนจากหุ้นไปเป็นตราสารหนี้นะครับหรือจากตัวตราสารหนี้นะครับหรือตลาดเงินไปเป็นหุ้นเลยก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับคือตรงนี้เราสามารถสับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลยนะครับเพียงแต่แค่ว่าอาจจะมี
อืม
process แล้วก็มีเงื่อนไขบางอย่างที่เราอาจจะต้องรับทราบไว้ด้วยนะครับ
อืมโอเคครับทีนี้ถ้าเราสับเนี่ยมันสับได้ในบลจเดียวกันเท่านั้นหรือว่ามันสับข้ามบลจเลยก็ได้ครับอย่างเงี้ย
ครับผมก็ โดยปกตินะครับเราสามารถสับเปลี่ยนได้ในบลจ.เดียวกันหรือจะสับเปลี่ยนข้ามบลจ.ก็ได้ครับหมายความว่าเดิมเนี่ยผมมีอยู่ในบลจ. A ผมอยากไปเจอกองที่สนใจเนี่ยอยู่ในบลจ. B บลจ. C ก็สามารถสับเปลี่ยนข้ามไปได้เลยครับ
อืมโอเคทีนี้พอถ้าเกิดข้ามบลจเนี่ยมันผมเคยได้ยินมาว่ามันมีเงื่อนไขหรือมันมีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมถ้าเกิดเราย้ายข้ามบลจเนี่ยอยากให้อ๋องช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ
ได้เลยครับก็ต้องบอกว่าจริงๆมันก็จะมีเงื่อนไขแล้วก็มีค่าธรรมเนียมในการสับเปลี่ยนนะครับเหมือนกับเราทำรายการก็จะมีค่าธรรมเนียมในการเข้าหรือออกของกองทุนนั้นๆด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยผมขออยากเน้นก่อนเลยนะครับว่าในการสับเปลี่ยนนะครับก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยต้องลองดูเงื่อนไขก่อนนะครับว่าบลจ.นั้นๆเนี่ยมีการเก็บค่าธรรมเนียมเนี่ยเป็นการคิดคำนวณยังไงเป็นจำนวนบาทไปเลยหรือว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าหน่วยลงทุนที่เราจะทำการสับเปลี่ยนนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อรายละเอียดที่ถูกต้องนะครับก็แนะนำว่าอาจจะลองสอบถามกับทางบลจ.นะครับหรือว่าผู้ดูแลนะครับการลงทุนของท่านก่อนอีกทีก็ได้ก่อนทำรายการนะครับที่ตอนนี้ผมจะพามาดูก่อนว่าสิ่งสำคัญเนี่ยที่มันจะมีโอกาสเกิดเวลาที่เราสับเปลี่ยนกองทุน RMF นะครับก็อาจจะเกิดจากค่าธรรมเนียมนะครับในการสับเปลี่ยนผมลองยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับอันนี้เป็นกองทุนตัวอย่างหนึ่งอันว่าใน Fund Fact Sheet นะครับที่เขาเป็นตัวให้ข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในกองทุนนั้นเนี่ยมันจะมี part ที่เป็นค่าธรรมเนียมอยู่นะครับโดยเราลองสังเกตนะครับเขาจะมีเขียนเลยว่าถ้าเป็นค่าสับเปลี่ยนนะครับในของค่าธรรมเนียมเนี่ยเขียนเลยว่าถ้าเกิดเป็นสับเปลี่ยนภายในบลจเนี่ยนะครับเขาจะเขียนว่าเก็บหรือไม่เก็บอย่างในหน้านี้เขียนว่าถ้าเป็นภายในบลจเดียวกันไม่เก็บค่าธรรมเนียมนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นการสับเปลี่ยนไปบลจอื่นนะครับเขาจะเขียนเลยว่านะครับเนี่ยเก็บค่าธรรมเนียม
อืม
1% นะครับเมื่อสับเปลี่ยนไปเป็นบลจอื่นนะครับคำว่า 1% เนี่ยคืออะไร 1% จากมูลค่าลงทุนณวันทำรายการนะครับยกตัวอย่างเช่นผมสมมติว่ากองทุนวันที่ผมทำรายการเนี่ยนะครับผมมีมูลค่าลงทุน
อืม
อยู่ที่ 100,000 บาท
อืม
ซึ่ง 100,000 บาทเนี้ยอาจจะกำไรหรือขาดทุนก็ได้นะครับแต่ณวันทำรายการเนี่ยพอคูณมูลค่าหน่วยลงทุนแล้วเนี่ยได้ 100,000 นะครับถ้าสับเปลี่ยนไปเป็นบลจ.อื่นนะครับตัวบลจ.เนี่ยจะเก็บค่าธรรมเนียม 1% นะครับจากตัวอย่างนี้ 100,000 บาทนะครับคูณเข้าไป 1% ก็คือ 1,000 บาทตัว 1,000 บาทเนี่ยครับเราจะต้องเป็นคนโอนนะครับค่าธรรมเนียมให้กับบลจ.นะครับตัวต้นทางเนี่ยที่เขาเก็บนะครับถ้าเขาเก็บเนี่ยตัวนี้ 1,000 เราก็ต้องโอนให้เขา 1,000 นะครับจะไม่ได้หักออกจากตัวมูลค่าหน่วยลงทุนนะครับคือ 100,000 เนี่ยจะโอนย้ายไปเป็นเต็ม
อืม
100,000 แหละนะครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องเสีย 1,000 นะครับให้กับบลจ.ด้วยในการย้ายนะครับซึ่งก็ต้องลองมาอ่านครับว่าเราจะเสียค่าธรรมเนียมกี่บาทแล้วแต่บลจ.ก็แล้วแต่กองทุนครับ
อืมโอเคโอเคดังนั้นก็เตรียมดูตรงนี้เป็นเงื่อนไขในการตัดสินใจในการย้ายด้วยนะครับว่าเพียงพอใจที่จะย้ายไหมถ้าเกิดสมมติว่ามีต้นทุนตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ
ใช่ครับ
อืมโอเคทีนี้มีกรณีที่ไม่เสียไหมครับ
มีเหมือนกันครับพี่วิครับก็นี่ผมลองเอามาให้ดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับว่าอย่างตัวกองทุนเนี้ยนะครับเขาจะมีเขียนข้างล่างเลยว่าในกรณีที่สับเปลี่ยนเข้าหรือสับเปลี่ยนออกก็ตามนะครับไม่เก็บนะครับไม่เรียกเก็บเนี่ยก็คือแสดงว่าถ้าเป็นกองทุนเนี้ยนะครับสับเปลี่ยนไปบลจ.อื่นนะครับเขาไม่เก็บค่าธรรมเนียมหมายความว่าเราเนี่ยถ้ามี 100,000 บาทเราก็สามารถสับเปลี่ยนออกไปเนี่ย 100,000 บาทได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องมีการจ่ายค่าธรรมเนียมให้กับบลจ.ต้นทางนี่ก็จะเป็นตัวอย่างกองที่เขาไม่เก็บค่าธรรมเนียมครับ
อืมทีนี้ไอ้ขั้นตอนอันนี้มันเป็น concept ใช่ไหมแล้วก็เป็นเหมือนเงื่อนไขทีนี้ตอนที่ดำเนินการเนี่ยผมเข้าใจว่าที่ผ่านมามันต้องมีเอกสารมากรอกเยอะอะไรเงี้ยทุกวันนี้มันมีอะไรที่มาช่วยอำนวยความสะดวกพวกนี้บ้างไหมครับ
ครับผมก็ต้องบอกว่าในตอนณปัจจุบันเนี่ยในหลายๆบลจ.นะครับถ้าเกิดเราสับเปลี่ยนกองทุนในบลจ.เดียวกันนะครับส่วนมากตอนนี้สามารถทำผ่านตัวแอปพลิเคชันนะครับของทางบลจ.ได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดท่านไหนเนี่ยบางทีซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายอาจจะเป็นบล.บริษัทหลักทรัพย์เนี่ยก็จะลองสอบถามก่อนก็ได้ว่านะครับถามผู้ดูแลว่าสามารถสับเปลี่ยนผ่านแอปได้เลยไหมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดหลายๆท่านซื้อตรงผ่านบลจ.เนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้ก็ทางบลจ.เนี่ยเขาก็จะมีระบบออนไลน์หรือมีแอปเนี่ยให้เรากดสับเปลี่ยนเนี่ยผ่านบลจ.ได้เลยนะครับก็ค่อนข้างสะดวกก็ไม่ต้องเตรียมเอกสารครับ
อืม อืมครับแล้วถ้าเกิดกรณีที่เราต้องสับเปลี่ยนแบบข้ามบลจเลยนะครับ
ครับผมในสำหรับการสับเปลี่ยนข้ามบลจ.นะครับอาจจะต้องมีเรื่องของเอกสารนะครับพี่วิวครับคืออาจจะต้องมีการเตรียมเอกสารทั้งฝั่งของตัวต้นทางแล้วก็ปลายทางนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญนะครับถ้าสมมติว่าบลจ.ปลายทางเนี่ยผมไม่เคยซื้อมาก่อนนะครับผมเนี่ยจะต้องมีการเปิดบัญชีนะครับของบลจ.ปลายทางเนี่ยให้เรียบร้อยคำว่าเปิดบัญชีเนี่ยคือเป็นบัญชีสำหรับซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีเลยนะครับอย่างเช่นที่เรากำลังคุยเนี่ยเป็น
อืม
RMF ใช่ไหมครับสมมติว่าผมจะย้ายจากบลจ. A ไปบลจ. B นะครับแต่บลจ.
อืม
B เนี่ยผมไม่เคยซื้อมาก่อนผมเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปที่บลจ. B ก่อนว่าโอเคผมอยากมาเปิดบัญชีนะเพราะว่าผมเนี่ยอยากจะย้ายตัวกองทุน RMF เนี่ยเข้ามานะครับ
อืม
ก็ต้องมี process ตรงนี้ด้วยนั่นเนี่ยหมายความว่าตัวการสับเปลี่ยนข้ามบลจ.ครับอาจจะมีความยุ่งยากสักเล็กน้อยในเรื่องของการเตรียมการนะครับเพื่อที่จะสับเปลี่ยนเข้าไปแล้วก็อย่าลืมอาจจะลองไหนๆถ้าเกิดเราไปคุยกับบลจ.
อืม
B แล้วเนี่ยลองถามเขาเลยว่าเราจะย้ายกองเนี้ยเข้ามาเนี่ยมันย้ายได้ไหมแล้วมันมีค่าธรรมเนียมหรือเปล่าอาจจะลองสอบถามเขาก่อนก็ได้ครับ
อืมครับทีนี้ลองมีเหมือนกับเป็นตัวช่วยเป็นเหมือน step guideline สรุปให้ฟังคร่าวๆไหมครับว่าถ้าเกิดต้องการจะย้ายข้ามระหว่างไป A ไป B อย่างเงี้ยมันมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ได้เลยครับก็ผมลองทำเป็นภาพตัวอย่างมาให้ดูนะครับสมมุติว่านะครับผมมี ตัวกองทุนหนึ่งนะครับเป็นกองทุนหุ้นไทยนะครับบลจ. A กองทุน RMF หุ้นไทยนะครับก็ณวันทำรายการเนี่ยผมมีมูลค่าอยู่ประมาณ 100,000 บาทนะครับผมเนี่ยต้องการสับเปลี่ยนข้ามบลจ.เลยนะครับไปอีกบลจ.หนึ่งโดยกองเนี้ยนะครับเขาก็มีเขียนเงื่อนไขไว้ว่าเขาจะเก็บค่าธรรมเนียมย้ายออกเนี่ย 1% นะครับ
อืม
ก็ process จะเป็นยังไงนะครับก็เริ่มเลยครับขั้นแรกนะครับก่อนย้ายทุกท่านนะครับเราพยายามตรวจสอบก่อนนะครับว่าเราสามารถทำรายการได้ไหมอาจจะถามทั้งฝั่งบลจเนี่ยบลจ A นะสมมติผมจะย้ายไปบลจ B แล้วกันนะครับถามทั้ง A ทั้ง B เลยว่าผมเนี่ยสามารถทำรายการย้ายได้หรือไม่นะครับถัดมานะครับเราไปดูก่อนว่าค่าธรรมเนียมนะครับในฝั่งบลจ A เนี่ยเป็นยังไงสมมติผมไปอ่านมาแล้วใน Fund Fact Sheet เขาเขียนอยู่ 1% ผมได้รับทราบว่าถ้าผมมี 100,000 ผมจะเสีย 1% ของ 100,000 ก็คือ 1,000 บาทที่ผมจะต้องเตรียมโอนจ่ายให้บลจ A ในตอนวันทำรายการนะครับถัดมาก็ไปเตรียมเอกสารนะครับในฝั่งของทั้งบลจ
อืม
A และบลจ B เลยว่าบลจ A เขามีเอกสารสับเปลี่ยนออกเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงฝั่ง B เนี่ยมีเอกสารสับเปลี่ยนเข้าเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็ถ้าเกิดผมยังไม่ได้เปิดบลจ B นะครับผมก็ต้องไปเปิดบลจ B ให้เรียบร้อยก่อนนะครับอันนี้คือเรายังไม่ได้ทำรายการสับเปลี่ยนเลยนะครับเป็นการเตรียมการทั้งหมดก็คือไปเตรียมทั้งฝั่ง A ฝั่ง B ให้เรียบร้อยนะครับผมยกตัวอย่างนะหมายความว่าผมต้องมีเอกสารฝั่ง
อืม
A ออกฝั่ง B เข้าแล้วผมก็ต้องไปเปิดบัญชีฝั่ง B ให้เรียบร้อย
อืม
ถ้าผมเตรียมตรงนี้เสร็จหมดเรียบร้อยนะครับถัดมาก็มากรอกเอกสารเลยนะครับก็มากรอกเรียบร้อยว่าโอเคผมจะย้ายกองอะไรออกกองอะไรเข้ามีเลขหน่วยลงทุนเป็นยังไงบ้างโอนออกกี่หน่วยหรือหน่วยจำนวนหน่วยทั้งหมดก็กรอกให้ครบถ้วนนะครับตรงนี้ถ้าเกิดเราไม่มั่นใจนะครับก็อาจจะรบกวนหรือถามเจ้าหน้าที่หรือผู้ดูแลบัญชีเราครับให้เขาช่วยดูให้ก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดกรอกเรียบร้อยเสร็จก็ไปยื่นทำรายการนะครับ process คือเราต้องไปยื่นทำรายการที่บลจ.ต้นทางก่อนคือบลจ.
อืม
A นะครับเอาเอกสารเนี่ยไปยื่นให้เขาบอกว่าเนี่ยต้องการทำการสับเปลี่ยนออกเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะทำรายการสับเปลี่ยนออกให้นะครับแล้วก็อาจจะมีการเก็บค่าธรรมเนียมเราก็โอนเนี่ยอย่าง 1,000 ในเคสเนี้ยนะครับก็ให้บลจ. A โอนไปให้เขานะครับที่หน้าเคาน์เตอร์ทำรายการพอเราทำรายการตรงนี้เสร็จนะครับเราก็ต้องนำเอกสารชุดนี้นะครับคือบลจ. A เนี่ยจะมี copy ออกมาให้นะครับเราก็นำเอกสารชุดนี้นะครับไปยื่นให้บลจ.
อืม
B ด้วย
อืม
ว่าเนี่ยเราไปยื่นออกที่ A เรียบร้อยนะจะมาเอาเข้าที่ B ก็ต้องไปยื่นที่บลจ. B นะครับผมอันนี้ถึงจะเป็น process นะครับจบนะครับขั้นตอนในการย้ายนะครับตัวกองทุนจาก A เนี่ยไป B นะครับซึ่งอย่างตัวอย่างนี้ผมยกตัวอย่างว่าเป็นหุ้นไทยไปเข้าหุ้นต่างประเทศในบลจ. B ถูกต้องไหมครับ process ก็คือทำแบบนี้เลยต่อให้เนี่ยเป็นหุ้นไทยไปเข้าตราสารหนี้หรือเป็นหุ้นไทยไปเข้าหุ้นไทยด้วยกัน process ก็ทำแบบเดียวกันครับผม
อืม โอเคขอบคุณมากครับอ๋องก็เชื่อว่า คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับ ผู้ชมหลายๆท่านนะครับที่มีความสงสัยว่าเอ๊ะ RMF ที่มีอยู่เนี่ยมันมีขั้นตอนในการจะสับเปลี่ยนยังไงก็ถ้าสมมุติว่าฟังแล้วไม่ทันก็ค่อยๆย้อนกลับไปดูแล้วก็ค่อยดูแล้วก็ follow ตาม step ที่เมื่อกี้อ๋องเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก็อาจจะถ้าใครรู้สึกว่าเอ๊ะมันอาจจะทำยากหน่อยเนี่ยก็ ข่าวดีสำหรับคนที่เป็นลูกค้า Avenger Planner อยู่แล้วนะครับก็ไอ้ขั้นตอนพวกนี้ Planner ที่ดูแลแต่ละท่านอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะช่วยอำนวยความสะดวก เรื่องขั้นตอนพวกนี้ให้กับทุกๆท่านได้ช่วย cross check ให้ได้นะครับอาจจะเหนื่อยหน่อยสำหรับคนที่ เปิดบัญชีโดยตรงกับบลจ.ต่างๆ โดยที่ไม่ได้มีตัวแทนดูแลก็อาจจะต้อง ติดต่อบลจ. A ด้วยตัวเอง 1 ครั้ง ติดต่อบลจ. B ด้วยตัวเองอีก 1 ครั้ง และถ้าเกิดสมมติมีขั้นตอนเพิ่มเติมก็ต้องอาจติดต่อด้วยตัวเอง แต่สำหรับคนที่เป็นลูกค้า Avenger Planner อยู่ก็ขั้นตอนพวกนี้เดี๋ยวทาง Planner ช่วยดูแลให้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เวลาที่เรามีคอนเทนต์ใหม่ๆมาทุกๆเดือนเนี่ยก็จะได้มีการแจ้งเตือนไปที่ notification ใน device ของแต่ละท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ